เพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ ก็อยู่กับพัดลม hatari นะครับเพื่อนๆอาการคือเปิดไม่ติดนะ อาการคือเปิดไม่ติด เพื่อนๆก็ลื้อออกมาเลยนะครับ จนเจอมัดไฟครับเพื่อนๆก็รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้มันจะเห็น ง่ายนะครับ เป็นจุดตำแหน่งเห็นไหมเป็นตำแหน่งของสายไฟเข้าได้เห็นได้ตรงจุดมากครับ ไอ้พวกขดลวดอย่างเงี้ย ถ้าเปิดออกมาเจอ มีกลิ่นมีรอยไหม้มีอะไรเงี้ยก็คือสันนิษฐานได้เลยครับว่ามอเตอร์ไหม้ครับแต่อันนี้ ผมเปิดออกมาแล้วครับ ตรวจสอบแล้วไม่เจอนะครับรอยไหม้ครับ ก็ผมสงสัยไปเลยว่าจะเป็นที่ เทอร์โมฟิวส์หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ยากนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ แบบมีเสียงก็ได้เนี่ย ตั้งไปตรงที่ย่านวัดเสียงนะครับเพื่อนๆ ตั้งไปตรงที่ย่านวัดเสียงแบบนี้นะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆไล่มานะครับ ตามสาย เพื่อนๆจะได้เห็นได้ว่าจะมีเนี่ยข้างในนี้จะไอ้ที่ เชือกพันไว้นะครับ จะมีสองขั้วเห็นไหมเชื่อมถึงกันเนี่ย แล้วก็เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตรงเนี้ย ผมจะใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งย่านที่มีเสียงครับ จี้ดูนะครับ ถ้าไม่มีเสียงนี่ก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ถ้าเทอร์โมฟิวส์ขาดก็ผมจะทำการต่อตรงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆจิ้มไปแล้ว เนี่ยถ้าแตะอย่างนี้มิเตอร์ดังนะ จิ้มอย่างนี้คือ ไม่มีเสียงคือเทอร์โมฟิวส์ขาดเลยนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้ก็คือเช็คได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ผมก็ง่ายๆนะครับ จะใช้สายไฟบัดกรีค่อมหากันเลยนะครับ ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ก็คือโอเคครับ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่า แม่คาปาเสียก็ขดลวดเสียนะครับ ถ้าขดลวดเสียคือ ทิ้งได้เลยนะครับเพื่อน หรือว่าไปซื้อใหม่ หรือว่า จะส่ง ไปพันใหม่นะครับ ก็ ซื้อมอเตอร์ใหม่น่าจะคุ้มกว่านะ ค่อยๆเชื่อมไปนะครับ เมื่อเชื่อมข้อมถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ตัด ส่วนที่เหลือนะครับทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราประกอบคืนกันนะครับ ว่าพัดลมนี้ตัวนี้จะติดไหมครับ จากทีแรกนี้มันไม่ติดเลยนะ ตอนที่มันไม่ติดผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยนะครับ ก็มาเช็คตรงที่เทอร์โมฟิวส์เลย ตอนนี้ก็ค่อมถึงกันแบบนี้แล้วนะครับเพื่อน ขดลวดของ hatari ครับ จะดูง่ายครับเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะพันรวมกันไว้คือดูยากเดี๋ยวนะก็ดูด้วยนะ อย่าให้มันชนกันนะ แต่ละอันเนี่ย ก็มาค่อมตรงจุดนี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวประกอบคืนเดี๋ยวผมจะไปลองเครื่องกันนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ทำอะไรก็ถอดปลั๊กไว้ด้วยนะครับเพื่อนอันตรายนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ระวังไฟดูดนะครับ ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆพลาดมาไม่คุ้มนะครับ ประกอบคืนที่เดิมเลยนะครับ พัดลมตัวนี้ผมได้มาจากกองขยะนะ ก็ขอเขามาเขาทิ้งขยะแล้วรถขยะจะมาเก็บแล้วผมก็ขอเขามา ก็มาเปิดดูสภาพข้างใน ขดลวดก็ยังดีอยู่นะ ที่เหลือก็คือเทอร์โมฟิวส์ขาดเฉยๆ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ต่อตรงไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เทอร์โมฟิวส์อะ ถ้ามันไหม้อีกมันขาดอีกก็คุ้มเลยครับเพื่อนๆได้ของเก่ามาซ่อมแบบเนี้ย ประกอบพื้นที่เดิมไปเลย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเลยนะครับ ผมกดตัวนี้ผมจะกด เลข3มาร้อยไปเลยก็ได้ หรือว่าใครแล้วแต่นะ ผมก็จะเสียบปลั๊กเลยนะดูนะ ดูว่าการต่อตรงอ่ะจะใช้ได้ผลไหมเอาละครับ1 2 3ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับเคสนี้นะครับ ก็คือ คุ้มค่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับผมถอดปลั๊กแล้วนะครับพอแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อย ประกอบคืนอะไรนะครับก็ได้พัดลมมาฟรี1ตัวนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็ติดแล้วนะครับเพื่อนจากตอนแรกผมไม่ติดเลยไอตอนที่ไม่ติดอะผมไม่ได้ทำคลิปไปหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ติดครับ ตอนนี้ก็คร่อมเทอร์โมฟิวส์ไปแล้วโอเคนะครับ จบงานนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของพัดลมรุ่นนี้นะครับ คือ มันซ่อมง่ายครับ เห็นแกะง่าย แกะอะไรก็ง่ายแล้วก็มีอะไหล่สำรองนะครับเพื่อนๆถ้าไปซื้อตัวใหม่ตัวนี้ ราคาก็เกือบพันแล้วครับตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบ ซ่อมไม่ได้แล้วครับมอเตอร์เสียเพื่อนๆซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนก็ราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าจะซื้อมอเตอร์ใหม่หรือว่าจะซื้อเครื่องใหม่นะครับแบบแต่แบบนี้คือในเคสนี้คือเทอร์โมฟิวส์เสียนะครับ ก็เป็นวิธีซ่อมแบบบ้านๆนะครับ ก็ใช้แค่มิเตอร์ตัวเดียวนะครับ แค่นี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครที่ไม่มีมิเตอร์นะครับ ใครที่ไม่มีมิเตอร์นะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ ให้ สลับปลั๊กอ่ะแล้วก็กดสวิตช์ไปด้วย ให้ไฟที่อยู่เส้นที่เราไปครอบเมื่อกี้มันจะมีไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราจิ้มไปแล้วไฟมาเส้นเดียวไม่ทะลุจากเทอร์โมฟิวส์ก็คือเนี่ยเทอร์โมฟิวส์เสีย นะครับ แต่ ซื้อแบบนี้มาใช้ก็ได้นะ ราคาไม่แพง อันนี้ผมก็ มันก็เก่าแล้วแหละ เริ่มรวนแล้วแหละ ก็ของไม่กี่ร้อยครับ ก็ใช้คุ้มอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ในการ ซ่อมเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น capacitor นะครับ ค่าเดิมของมันเนี่ย จำไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปเปลี่ยนนะก็เอาค่าเดิมไว้ด้วย แล้วก็ ต่อตามสีของมันก็ได้ ส่วนตรงนี้ อะไรมันหายหมดแล้วครับเพื่อนๆ ผมได้จากกองขยะมานะ ที่เหลือเดี๋ยวผมก็ไปหาใบพัดมาใส่ก็น่าจะ พอช่วยให้คลายร้อนได้แล้วครับ แต่รู้สึกตัวนี้ว่าแกนจะฝืดด้วยนะ พัดลมนี่แกนจะฝืดด้วยเดี๋ยวต้องหล่อลื่นซะหน่อย ตัวนี้คือทำติดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ไปหล่อลื่นมันซะหน่อยนึง ที่ผมใช้ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ในการซ่อม ส่วนใครไม่มีคีมตัดก็ กรรไกรก็ได้ครับ ตัดสายไฟ ก็มีสายไฟแค่หนึ่งเส้น เก่าๆอ่ะมา ตัดแล้วเอาไปคร่อมนะครับ หัวแรงที่ผมใช้ก็ ราคาถูกนะครับเนี่ยก็พอบัดกรีได้อยู่เหมือนกัน แต่ถ้า ต้องการความร้อนสูงก็ตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ